อ่าน้องน้อยหันหลังก่อนครับหันหลังก่อนอ่า อ่าสามสิบวินาทีจับเวลา พูดได้อ่ามีคำว่าตีครับ
ตี
แล้วก็ มอมอมอ
ตีวัว
อ่าตีวัวครับ
ตีวัวให้ตาย ตีวัวให้ผูก ตีวัว
อะไรอะที่มันตรงข้ามที่มันตรงข้ามกับคำว่า กัดโฮส
มีคำว่ากระนะครับมีพยางค์ว่ากระหลุดออกมานะครับมีพยางค์ที่ว่ากระนี้ก็อยู่ในคำเฉลยของเรานะครับดังนั้นข้อนี้นะครับทีมฮอนฮุกไม่ได้คะแนนนะครับคะแนนตกเป็นของทีมกอไก่
ไม่เป็นไร
อ่ะเฉลยนะครับก็คือตีวัวกระทบคราดนั่นเองนะครับซึ่งก็หมายถึงอะไรครับตีวัวกระทบคราดหมายถึงการที่เราทำหรือพูดอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้ไปกระทบโดนอีกคนหนึ่งนั่นเองนะครับ